สวัสดีทุกคน นั่งอยู่หน้าบ้านทุกคนแม่นีพามาดูฝน มืดมาหมดเลยอ่ะ ทำไมเขาปิดเร็วจัง ทักทายกันช่วงเย็นๆทุกคน ฟ้าฝนกำลังมาเลยทุกคนตอนนี้ ถ้าแม่นีไม่เปิดคลิปอะเขาไม่วิ่งหรอก ถ้าเปิดคลิปปุ๊บวิ่งมาเลย เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศช่วงเย็น นะทุกคนนะ ฝนมืดมาหมดแล้วดู ดูทุกคน ตกแน่ๆบรรยากาศ นี่ดูฝั่งนี้ ดูสิมาแน่ๆเมื่อคืนก็ตกนะ เลิกงาน กลับไปเนี่ยโอ้โหตากฝนเลยทุกคน บรรยากาศช่วงเย็นทุกคนมันพามาดูบรรยากาศ มันมาแล้วทุกคนมันมา ดูสิ มืดซะขนาดนี้จะรอดไหมเนี่ย ปล่อยๆแล้ว ช่วงนี้กี่โมง5 โมงทุกคน ช่วง5 โมงดู บรรยากาศเกาะกลางนี้มันสมบูรณ์จริงๆนะอุดมสมบูรณ์เย็นนะทุกคน มันร่มเย็นแล้วคนชอบมานั่งในนี้ฝนมันตกเฉยๆเลยไม่มีใครเข้ามาเฉยๆ ฝนฟ้า เห็นเขาบอกว่าพายุเข้าด้วยแหละทุกคน เนี่ย ดู แม่นีตากฝนเมื่อคืนนี้ก็แย่อยู่นะร่างกาย ไม่ฟื้นเลยนะเนี่ย แก่แล้วก็อย่างนี้แหละเนาะทุกคนนะวัยชรา แม่นีค่ะดูบรรยากาศช่วงเย็นทุกคนว่าฝนมันจะตกแล้วอากาศมันดีมากเลยนะช่วงนี้ ฝนนู้นทางนี้มาเยอะเลยเนี่ยทางนี้เนี่ย โอ้ ไม่รอดไม่รอด ไม่รอดไม่รอดโอ้ คนก็รีบแล้วทุกคน5 โมงแล้วอะ มาดูบรรยากาศนะทุกคนนะแม่นีพาชมบรรยากาศขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กัน ฝากเป็นกำลังใจให้แม่นีด้วยนะ ขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกกำลังใจที่ ดูทุกคนทุกคน ฝนมาใหญ่เลย มืดมาหมดเลย ไม่รอดแน่ๆนะทุกคนเนาะ กลับมาทางนี้ มาดูแม่นีเนี่ย เห็นไหมทุกคนสีหน้าไม่ค่อยสดชื่นหรอกเพราะว่าสุขภาพไม่ค่อยเท่าไหร่ วันนี้คนก็มองนะเวลาแม่นีถ่ายคลิป เขาก็มองมอง ไม่รู้จะมองอะไรนักหนา แม่นีพาดูต้นไม้ โอ้ยเสียงเขาสวยๆทุกคน แต่ร้านแม่นีที่อยู่เนี่ยไม่ค่อยมีต้นไม้ทุกคนแกไม่ค่อยปลูก ขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกกำลังใจฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ พาชมบรรยากาศเปลี่ยนมั่งนะทุกคนเนาะ ไม่ใช่มาแต่คือจะกินอย่างเดียวมันไม่มี ยังไม่รู้จะทำคลิปอะไรดีนะให้เพื่อนๆได้ดู ให้มันแปลกๆ เดี๋ยวจะให้ดูของแปลกซะเลยเนาะทุกคนนะ ฝากเป็นกำลังใจให้แม่นีด้วยนะทุกคน มาแล้วทุกคนมาแล้วฝน ลมเริ่มมาแล้วแม่นีนั่งอยู่หน้าร้าน วันนี้รู้สึกเงียบงาน 2-3 รอบ 2-3 รอบก็ไม่น้อยนะทุกคน 5 ชั่วโมงแล้วนะทุกคน เข้ามา หมาที่แม่นีชอบถ่ายเขาแหละเขาวิ่งตัดหน้ารถเข้ามาเข้ามา ขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณที่อยู่เป็นเพื่อนกันขอบคุณ มิตรภาพดีๆที่มีให้กันขอบคุณมากมายบ๊ายบาย